จุดแตกต่างของนมถั่วเหลืองและนมวัวมีหลายด้านทั้งด้านโภชนาการ แหล่งที่มา ดังนี้ แหล่งที่มานมวัวมาจากสัตว์ ส่วนนมถั่วเหลืองมาจากพืช โปรตีน นมวัวจะมีโปรตีนสูงพอๆกับนมถั่วเหลือง แคลเซียม นมวัวตามธรรมชาติมีแคลเซียมประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมต่อถ้วย ส่วนนมถั่วเหลืองต้องเติมแคลเซียมเพิ่ม ไขมันและคอเลสเตอรอล นมวัวมีไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอล และมีพลังงานมากกว่านมถั่วเหลือง ส่วนนมถั่วเหลืองส่วนใหญ่จะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวและไม่มีคอเลสเตอรอล แลคโตสในนม นมวัวจะมีแลคโตส โดยที่คนที่แพ้แลคโตสจะท้องอืดท้องเสีย นมถั่วเหลืองนั้นไม่มีแลคโตส เหมาะกับคนที่แพ้นมวัว ฮอร์โมนและสารเจือปน นมวัวอาจจะมีฮอร์โมนจากสัตว์ ถ้าเกิดไม่เป็นออร์แกนิก ส่วนนมถั่วเหลืองนั้นมีไฟไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจน แต่ไม่รุนแรงเท่าของมนุษย์ เหมาะกับใคร โดยที่นมวัวนั้นจะเหมาะกับผู้ที่ต้องการแคลเซียมและไม่แพ้นม นมถั่วเหลืองเหมาะกับผู้ที่แพ้แลคโตส ผู้ทานมังสวิรัติ หรือควบคุมไขมัน